สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้อยู่กับเรานักปั่นออนไลน์ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกค่ะ เป็นโปรโมชั่นดีๆจากเว็บสบาย99 สำหรับการสมัครครั้งแรกนะคะ เราจะได้รับเครดิตฟรี 50 บาท 50 บาทเลยนะคะเพื่อนๆ ลิงก์ดาวน์โหลดแอปเราจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้นะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยค่ะเพื่อนๆ เปิดแอปขึ้นมานะคะเพื่อนๆ จากนั้นกดไปที่สมัครใส่เบอร์มือถือของเราพร้อมตั้งรหัสผ่าน แล้วก็กดสมัครเลยค่ะ จากนั้นระบบจะส่งเลข OTP ไปที่เบอร์ของเรา เอาเลขนั้นมายืนยันในระบบเลยค่ะ แล้วก็กดตรวจสอบเลย โอเคเรียบร้อยเข้าสู่ระบบไปรับเงินฟรีกันเลย เข้ามาแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้านี้มาแล้วก็กดผูกบัญชีธนาคารไปเลย ผูกบัญชี จากนั้นก็กรอกข้อมูลให้ครบนะคะ แล้วก็กดต่อไป มันก็จะขึ้นว่าเราเลือกที่จะรับโบนัสไหมก็ yes แล้วก็เลือกเพศของเรา โอเค ใส่อีเมลไว้นะคะ เผื่อว่าเราลืมรหัสผ่านอะไรแบบนี้ แล้วก็รับ 50 บาท 50 บาทก็จะเข้ามาในบัญชีของเราแล้วค่ะ ตอนนี้เราไปดูกันเลย เข้ามาในเกมแล้วค่ะเพื่อนๆ 50 บาทข้างบนนะคะ คือเงินที่เราได้ฟรีมาเยอะเลยนะคะ แต่เราจะเข้าไปดูยอดนิยมว่าคนเขาเล่นอะไรกัน นี่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แต่เราเลือกได้ละว่าเราจะเล่นเกมอะไร เห็นมันน่ารักดี Bombing Fishing โอเคค่ะ เข้ามาแล้ว ระเบิดฟรีไปเลย ยิงยิงยิง เป็นเกมยิงนะคะ ยิงให้แตกก็จะได้เงิน ใช่ แรกๆเราก็จะยิงตัวเล็กก่อนนะคะ ตัวเล็กยิงง่าย จ่ายน้อยด้วยตัวเล็ก มีตัวกลางมา ยิงไปก่อนค่ะ ยิงไปก่อน ได้ ยิงมาละ มาละ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนจะได้โบนัสอะไรมาสักอย่าง ยิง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  โอ้ ปลาปักเป้าพิเศษ ได้มาแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย มีตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ แต่ว่า ยิงยากค่ะ ตัวใหญ่ แต่เหมือนเพื่อนจะยิงตัวใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเรายิงสมทบ โอ้โห ได้มาแล้ว ได้ไหม ได้มาแล้วเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ เหมือนตอนนี้โบนัสเยอะเนี่ย เฮ้ย เราได้เงินมา100 กว่าแล้วจาก 50 บาทเราเอง โอ้โห โอ้ โอ้ โอเค โอ้ เฮ้ย อ้าว ยิงต่อไปค่ะ อู้แต่ตังเราได้ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยิงไปก่อนเนาะ เกมยังไม่จบ ยิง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  ยิงตัวเล็ก มีมังกรมาด้วย มีใครยิงมังกรได้ไหม โอ้ เฮ้ย กล่องโบนัสมาค่ะทุกคน แต่ว่า มีวงล้อมด้วย ต้องยิงวงล้อมให้แตกก่อน ไม่แตกนะคะ เรามายิงตัวเล็ก เอ้า ตังเรา ตัง หมด เฮ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ยิงไปค่ะ ยิง โอ้ โอ้ โบนัสตรงกลาง เอ้ย เต่าให้โชค แต่ไม่มีโชคนะคะ เราตังจะหมดแล้ว หมด หมด หมดแล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้นักปั่นออนไลน์ด้วยนะคะเพื่อนๆ